หากใครจะหาร้านเติมเกมผมแนะนำ CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายรับประกันความปลอดภัยไม่มีการโกงแน่นอน ถ้าอยากจะเปิดแพ็คมันๆเติมทองลั่นๆ ก็ CookieLand Shop ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคทุกคนวันนี้ก็อยู่ในเกม eFootball กันอีกเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะรอบนี้มาเป็นตัวใช้เหรียญแลกฟรีเลยนะ เป็นทีมพี่น้องอ่ะเออเนี่ยเตโอลูก้ามันก็เป็นพี่น้องกันทิมเบอร์เป็นฮูเลียนทิมเบอร์เควนตินทิมเบอร์แล้วก็สามพี่น้องแม็กอลิสเตอร์แล้วก็เป็นโจเบลลิงแฮมกับจูดเบลลิงแฮมสองพี่น้องตระกูลเบลลิงแฮมแล้วก็เป็นพวกตัวแพ็คอื่นอ่ะอืมพวกลีกตุรกีอะไรพวกเนี้ยผมก็เลือกพวกตัวห้าดาวมานิดหน่อยอะนะก็สำหรับโจ๊กกับจูดแต่มันเป็นตัวที่ ต้องซื้อจาก pass นะแต่ถ้าอยากจะเติม pass ถูกๆก็ต้องฝาก CookieLand Shop เติมสนุกไม่มีสะดุดไว้ด้วยนะครับก็เหมือนเดิมนะทุกคนไอ้พวกตัวที่ผมจะอันดับพวกเนี้ยตัวที่มันอัพได้ผมไม่ได้อัพ auto นะผมอัพตามที่ผมอยากจะเล่นเลยผมอยากเล่นแบบไหนผมอัพแบบนั้นนะไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันดีกว่าครับมาเปิดมาตัวแรกเลยเป็นลูก้าเฮอร์นันเดสลูก้าแอคนองเดสฟอร์ม standard extra front man ผมอัพเป็นลูกศรทิกแซกสองรองเท้าแปดความแข็งแกร่งแปด defense สิบเอาจริงค่าพลังค่อนข้างน้อยนะลูก้าตัวเนี้ยตัวเก่าๆที่ผมเคยมีผมเคยมีร่าง standard มาเป็น defensive fullback มั้งผมรู้สึกว่าค่าพลังยังดูเยอะกว่านี้เลยนะ speed แปดสิบสาม action เจ็ดสิบหกโอเคแล้ว jump เก้าสิบสี่ดีมากลงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่อ่ะ physical contact แปดสิบหกอ่ะน้อยไปหน่อยว่าไม่ถึงแปดสิบแปดด้วยอยากได้ขั้นต่ำแปดสิบแปดค่าพลังเกมรับถึงแม้ว่า awareness แปดสิบแปดเอาจริงแผนนี้เอ๋อไหมก็เอ๋ออยู่นะแต่ค่าพลังเกมรับอย่างอื่นก็ค่อนข้างที่โอเค engagement เก้าสิบหก tackling เก้าสิบสอง action เก้าสิบหกส่วน skill เกมรับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหายไป skill เดียว skill ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับลูก้าแองนองเดสตัวนี้ผมให้เฉยๆนะค่าพลังค่อนข้างที่จะน้อยไปแล้วก็ค่าพลังไม่ได้เก่งไปมากกว่าพวกมิกกี้ฟานเดอร์เฟนอะไรพวกนี้เลยอ่ะแล้วสไตล์เป็น extra front man ด้วยไอตัวที่เคยให้แลกมาผมรู้สึกว่ายังเก่งกว่าอีกอ่ะแพ็กก่อนดราก้อนบอลน่ะที่เป็นตัวของพวกลีซาอุอะไรพวกนี้ป่ะเฉยๆนะลูก้า ไปตัวแรกเฉยๆเลยตัวต่อไปเป็นเตโอแองนองเดสฟอร์ม standard fullback finisher อีกแล้วยังไงก็ต้องมาเป็น fullback finisher ตลอดผมอัพเป็นส่งแปดเลี้ยงเจ็ดลูกศรทิกแซกหกรองเท้าสิบความแข็งแกร่งหก defense หก ซึ่งเอาจริงผมว่าเตโอตัวนี้ค่าพลังค่อนข้างดูดีนะ speed เก้าสิบแปด acceleration เก้าสิบไวสุดๆแค่นี้เพียงพอแล้วผมลดด้วยนะลดมานิดหน่อย physical contact แปดสิบสองอ่ะวิ่งไวแล้วดันแข็งอีก stamina เก้าสิบสี่ค่าพลังเกมรับแค่นี้พอแล้วสำหรับแบ็กจบอ่ะ แต่ว่าผมไม่ได้อัพ finishing ไปเลยนะผมเน้นไปเลี้ยงอ่ะ ball control แปดสิบ dribbling แปดสิบสามแต่ possession เจ็ดสิบเก้าก็โอเค low pass แปดสิบสอง long pass แปดสิบสี่ก็เป็นจริงๆค่าเป็นสไตล์ attacking fullback อ่ะ ผมว่าเก่งมากเลยนะค่อนข้างที่จะเก่งนะเตโอตัวนี้ติดอย่างเดียวแต่ว่าค่าพลังมันดีจริงเตโอแอนนองเดสอะแต่ถามว่าผมให้เท่าไหร่เตโอตัวนี้ขอดู skill ก่อนละกันมีทั้ง pinpoint ทั้ง through passing ไม่เพิ่ม double touch นิดหน่อยเพิ่ม skill เกมรับไหมเอาจริงไม่จำเป็นก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นแบ็คจบอยู่แล้วแต่ว่าถ้าตั้ง anchoring ให้มันวิ่งขึ้นลงอย่างเดียวมันก็น่าจะได้อยู่มั้งสำหรับเตโอตัวเนี้ยแต่ว่าเอาจริงผมก็เล่นได้นะค่าพลังเงี้ยวิ่งไวแข็งค่าพลังเกมค่าพลังเกมรับเนี่ยพอมีเลี้ยงบอลได้เปิดได้ ส่วน skill ส่งก็ค่อนข้างที่จะโอเคผมให้สุดโหดนะเตโอแอนนอนเดสอะ ไป สุดโหดเลยเตโอตัวต่อไปเป็นฟรานซิสแม็กอลิสเตอร์อายุยี่สิบเก้านี่น่าจะคนพี่หรือเปล่าฟอร์ม standard anchorman ซึ่งเอาจริงค่าพลัง anchorman เนี่ยผมอัพเป็นส่งหนึ่งลูกศรซิกแซกสี่รองเท้าสิบเอ็ดความแข็งแกร่งเจ็ด defense สิบสาม ผมอัพประมาณนี้แต่ว่าเอาจริงค่าพลังอืมเอาจริงเป็น anchorman ที่วิ่งไวค่าพลังเกมรับดีแต่ไม่ค่อยแข็งเลยนะส่วน skill เกมรับนี่โอ้โหสาม skill เพิ่มอีกห้า skill หมดสล็อตก็ได้ skill เกมรับครบนะมี one touch pass อีก skill หนึ่งแถมให้นิดหน่อยสำหรับตัวนี้เอาจริงค่าพลังดูไม่แย่เลยแต่ว่า skill น้อยน้อยจริงๆแต่ว่ามันเพิ่มได้ปกติตัวที่มันเพิ่ม skill ได้มันไม่ค่อยเป็นสะสมหรอกผมให้เฉยๆนะตัวเนี้ยซึ่งเอาจริงมันดันมันน่าจะดัน speed ได้ถึงเก้าสิบอยู่ป่ะ ถ้าผมอัพเป็นแบบเนี้ย อย่างนี้แล้วถ้าเป็นใส่ speed หมดเลยได้ถึงเก้าสิบแต่ก็มันก็ทางวิ่งไวค่าพลังเกมรับดีแต่อย่างอื่นค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยผมว่าอัพแค่นี้ก็ไปอัพอย่างอื่นแบบเมื่อกี้ดีกว่านะเฉยๆนะฟรานซิสแม็กอลิสเตอร์ตัวนี้ ไปเฉยๆอีกตัวตัวต่อไปเป็นเควินแม็กอลิสเตอร์อายุยี่สิบเจ็ดฟอร์ม standard full back finisher เฮ้อส่งแปดเลี้ยงห้าลูกศรซิกแซกหกรองเท้าสิบความแข็งแกร่งแปด แล้วก็เกมรับแปดนะค่าพลังเกมรับโอเค speed ดี ก็คือเป็นแบ็กจบอะถ้ามาเป็น attacking full back ก็ใช้ยากเหมือนกันนะตัวเนี้ย ค่าพลังน้อยกว่าเตโอตัวเมื่อกี้เยอะมากๆเลยแล้วก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้เลยว่ะผมว่าตัวฟรานซิสตัวเมื่อกี้ถ้าใส่ skill ให้ครบแล้วก็ยังดูเล่นได้กว่าตัวนี้อีกนะถึงแม้ว่าตัวนี้ physical contact จะมากกว่านิดนึงแต่เลี้ยงบอลก็ไม่ได้ส่งก็ไม่ได้แต่ว่ามาเป็นแบ็กจบอะเออถ้าเป็น anchorman ก็คงจะดีกว่าส่วน skill มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า skill เด่นไปทางด้าน skill เกมรับด้วยมี acrobatic finishing แล้วมีไม่มี skill ส่งเลย แต่ว่าก็เพิ่ม skill ได้อยู่แต่ว่าค่าพลังมันไม่ไหวจริงว่ะมันเล่นไม่ได้เลยเปิดก็ไม่ดีแปดสิบถามว่ามันก็มีมันก็มีอยู่แต่ว่าเป็นแบ็กจบให้แลกตัวนี้ผมว่าไปแลกเตโอดีกว่านะตัวนี้ผมให้สะสมนะเควินแม็กอลิสเตอร์ค่าพลังถึงแม้ว่าจะเขียวเยอะมีถึงเก้าสิบอยู่อะแต่มันไม่ใช่ค่าพลังที่ดีสำหรับแบ็กจบหรือว่าว่าเอาไปเล่นแบ็กเลยนะตัวเนี้ย ไปสะสมเลยน้องตัวต่อไปก็เป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แชมป์โลกของเรานี่เองแล้วก็แชมป์ลีกด้วยฟอร์ม Unwavering Orchestrator ผมอัพเป็นยิงหกส่งสี่เลี้ยงหกลูกศรซิกแซกห้ารองเท้าสิบ แล้วก็เกมรับเจ็ดนะ ซึ่งเป็น Orchestrator ที่ค่าพลังที่ผมโคตรจะต้องการแบบนี้เลยว่ะ speed แปดสิบห้า acceleration แปดสิบแจ๋ว stamina เก้าสิบสาม balance แปดสิบสามค่าพลังเกมรับแปดสิบหมดเลี้ยงบอลก็ได้อยู่ ball control แปดสิบห้า dribbling แปดสิบสี่ transition แปดสิบ สิบห้า ก็ได้ low pass แปดสิบห้า long pass แปดสิบสาม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวที่มันจะส่งดีในขนาดนั้น แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แล้วก็เป็น all chest ที่ยิงคม finishing ถึง แปดสิบ เล่น เอ เอ็ม เอฟ off style ก็เก่งอยู่ดีนะตัวเนี้ย ดูดีค่าพลังค่อนข้างที่จะสมดุลมาก ๆ เลยแหละ สกิลมี cut behind turn มี two pass sliding tackle สกิลเกมรับแถมมาให้นิดหน่อย แล้วพวกนี้มี pinpoint มี zone control ด้วย เพิ่ม double touch กับเพิ่ม man marking แค่ สอง สกิลสำหรับผมอะ่ะ ก็เล่นได้แล้วนะสำหรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ตัวนี้ผมให้สุดโหดนะ ตัวนี้น่าแลกจริงแม็กอลิสเตอร์ไปแม็กอลิสเตอร์ถามว่าเอาจริงผมชอบค่าพลังเตโอมากกว่านะ ถึงแม้ว่าจะเป็น full back finisher ก็เถอะอยู่ข้างหลังเตโอเลยแม็กอลิสเตอร์ตัวต่อไปเป็นเควนตินทิมเบอร์ทิมเบอร์คนน้อง ฟอร์ม standard box to box ผมว่าเป็นยิง หนึ่งส่ง แปด เลี้ยง ห้าสองที่แซกแปดรองเท้า เก้า ความแข็งแกร่ง หก ค่าพลังเกมรับ ห้า นะ ค่าพลังค่อนข้างน้อยอะผมต้องการ box to box ที่ต้องวิ่งไวอะอาจจะลด speed ได้อยู่มั้งแต่ว่า แปดเก้า แปดสี่ แค่นี้สำหรับผมก็โอเค physical contact ดี แปดสิบ stamina เก้าสิบสอง โอเคค่าพลังเกมรับสำหรับ box to box เอาจริงแค่นี้ก็ได้อยู่มั้งแต่ว่าก็ถือว่าน้อยอยู่ค่าพลังเกมรุกค่อนข้างที่จะโอเคเลี้ยงบอลส่งในพวกนี้ยิง เจ็ดสิบ ไม่แปลกเพราะว่าเป็น box to box มันไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ต้องจบอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า โอ วี อาร์ ข้างใน ไม่ใช่ โอ วี อาร์ ค่าพลังข้างในอ่ะไส้ในค่อนข้างที่จะน้อยนะบอกตามตรงเควนตินทิมเบอร์ส่วนสกิลก็ สกิลกัปตัน cut behind turn มี two passing มี sliding tackle Scott move นี่ไม่น่าจะได้กด one touch pass no look pass fighting spirit มี double touch มี dipping shot cut behind turn อะไรพวกนี้ ก็สกิลค่อนข้างที่จะครบเครื่องแล้วนะ ไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยเพิ่มพวก man marking อะไรนิดหน่อย ก็โอเคแล้วแต่ว่าค่าพลังน้อยไปจริงสำหรับเควนตินทิมเบอร์ไส้ในอ่ะผมให้เฉยๆนะ ไปเฉยๆอีกตัวแต่ว่าไปอยู่ข้างหลังลูก้าเลย ตัวต่อไปเป็นฮูเลียนทิมเบอร์เออสรุปมันเป็นคนพี่หรือคนน้องอายุมันเท่ากันเลยในแอปมันขึ้นน่ะ ฟอร์ม unwavering เป็น full back finisher อีกแล้วอะทำไมถึงมาเป็น full back finisher กันเยอะวะเออมันเป็นแท็กติกบอลสมัยปัจจุบันเหรอที่แบ็กต้องขึ้นไปจบอะไรอย่างเงี้ยเออฟอร์ม unwavering ผมอัพเป็นรองเท้า แปด ความแข็งแกร่ง สิบ defense สาม คือผมอัพเป็นเซนเตอร์แบ็ก off style ไปเลยอะค่าพลังเกมรับดี aggression แปดสิบหก ถามว่าเห็นผลมันก็จะเห็นผลนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ค่าพลังที่สำคัญในขนาดที่สุดอะเออสำหรับเกมรับนะ speed แปดสิบเก้า aggression แปดสิบ สุดโหด physical contact แปดสิบแปด ก็โอเค เกณฑ์ขั้นต่ำจำเก้าสิบดี แต่ตัวเล็กไปหน่อย สกิลเกมรับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สกิลเพิ่มอีก สอง สกิลสำหรับฮูเลียนทิมเบอร์เสียดาย เอาจริงตัวนี้ค่าพลังค่อนข้างน้อยนะ อัพไปเล่นแบ็กจบก็ไม่เก่งต้องอัพไปเล่นเซนเตอร์แบ็ก off style นี่แหละ บักไปถึงร้อยแต่ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะเลยขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกับตัวหลาย ๆ ตัวมิกกี้ฟานเดอร์เฟนก็ยังยืนยันผมยังยืนยันคำเดิมว่าเก่งกว่านะคริสเตียนมอสเควล่าอะไรเนี้ยก็ยังจะเก่งกว่า แต่ถามว่าใช้ได้ไหมฮูเลียนทิมเบอร์ตัวนี้ใช้ได้นะ แต่ว่าผมไม่ให้สุดโหดเพราะว่าถ้าสุดโหดค่าพลังเกมรับมันก็ควรจะ เก้าสิบ หมด แล้วก็ physical contact ก็ควรจะ เก้าสิบ ด้วยนะ ใช้งานได้นะฮูเลียนทิมเบอร์ตัวนี้ไปใช้งานได้เลย ตัวต่อไปเป็นโจเบลลิงแฮม box to box ฟอร์ม standard ผมอัพเป็นยิง สอง ส่ง แปด เลี้ยง สิบเอ็ด ลูกสองที่แซกเจ็ดรองเท้า เก้า ความแข็งแกร่ง หก ซึ่งเอาจริงเป็น เอ เอ็ม เอฟ ค่อนข้างที่จะ สุดโหดอยู่นะสำหรับค่าพลัง เอ เอ็ม เอฟ อ่ะ เออ speed แปดสิบเจ็ด acceleration แปดสิบสี่ physical contact แปดสิบอะแข็งด้วย speed มีแล้วก็แข็ง แล้วก็เลี้ยงบอลเนี่ย ball control เก้าสิบ dribbling เก้าสิบเอ็ด tight vision แปดสิบเก้าเลี้ยงบอลได้ดีด้วยแต่ถนัดเท้าเดียวนะพี่ถนัดสองเท้า น้องถนัดเท้าขวาเท้าเดียวส่ง low pass แปดสิบห้า lob pass แปดสิบสาม ก็ส่งเพียงพอแล้วนะสำหรับผมอะ เอ เอ็ม เอฟ off style อะ stamina เก้าสิบ เล่นจบอยู่แล้วล่ะ finishing เจ็ดสิบสาม ก็ไม่ได้คมในขนาดนั้น อาจจะเลี้ยงลดเลี้ยงได้แล้วก็ไปเพิ่มคมแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ เอ เอ็ม เอฟ off style สุดโหดส่วน skill มี cut behind turn double touch long range curler long range shooting มี through passing มี skill เกมรับแถมมานิดหน่อยสำหรับเล่น box to box skill ค่อนข้างที่จะครบเครื่องแล้วด้วยมี through passing มี double touch long range curler long range shooting cut behind turn แค่เนี้ยผมก็เพียงพอแล้วสำหรับ เอ เอ็ม เอฟ off style speed มีแข็งด้วยเลี้ยงบอลได้ส่งได้ ยิงอาจจะไม่ได้คมในขนาดนั้น skill ค่อนข้างที่จะครบเครื่องผมให้สุดโหดว่ะโจ๊บเบลลิงแฮมในตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ off style อ่ะเล่น ซี เอ็ม box to box ผมไม่เอามาใช้นะ สุดโหดจริงโจ๊บน่าเปิดนะ เพราะว่าตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ อ่ะตัวที่มัน physical contact เยอะๆอ่ะไม่ค่อยมีนะ ถ้าไม่ใช่พวกตัวตำนานมันก็มีอยู่บ้าง แต่นี้มันถึง แปดสิบ เลยนะไปโจ๊บเอาจริงโจ๊บผมให้ตัวแรกเลยว่ะ ผมว่าค่าพลังค่อนข้างที่น่าจะเป็น off style ที่เก่งมาก โดนใจผมมาก เพราะปกติ เอ เอ็ม เอฟ ตัวที่ไม่ใช่พวกตำนานตัว feature ทีมผมอ่ะมันไม่ค่อยแข็งเว้ยถึงแม้ว่า speed มันจะประมาณนั้นแหละ แต่ส่วนใหญ่ตำแหน่งเนี้ยมันจะไม่ค่อยมี physical contact เท่าไหร่อ่ะ ตัวต่อไปก็เป็นจูดเบลลิงแฮมเบลลี่โกขนาดสองเท้า hole player form unwavering ผมอัพเป็นยิง หก ส่ง หก เลี้ยง สิบ ลูกศรซิกแซกเจ็ดรองเท้า แปด ความแข็งแกร่ง สี่ จูดตัวนี้ค่อนข้างที่จะดูมีวิ่งไวอยู่นะ ก็จูดแน่นอนสุดโหดทุกตัวค่าพลังโคตรเยอะ speed แปดสิบเก้า acceleration แปดสิบสอง acceleration อาจจะดูน้อยไปหน่อย speed ต้น แต่ว่าก็ไปด้วยกันได้อยู่ แปดเก้า แปดสอง physical contact แปดสิบสองก็ถือว่าแข็ง balance แปดสี่ stamina เก้าสิบค่าพลังเกมรับเสียดาย มันไม่ได้ใส่แต่ว่าก็เยอะไปหน่อยถ้าลดไปอีกเอาไปเลยไปทำเป็น playmaker พวกนี้จะเจ๋งกว่านะ แต่ก็เลี้ยงดีเหมือนกันนะ ball control เก้าสิบเอ็ด dribbling แปดสิบหก tight vision เก้าสิบ อาจจะดูน้อยกว่าโจ๊บนิดนึง low pass แปดห้า lob pass แปดสิบ ก็พอๆกับโจ๊บห่างกันนิดหน่อย แต่ว่ายิงคมนะวิ่งแปดสิบสี่ ก็วิ่งไวแข็งเลี้ยงบอลได้ส่งได้ แล้วก็ยิงคมแล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะครบเครื่องแต่ว่าไม่มี through passing skill ค่อนข้างที่จะเอาจริงผมชอบ skill โจ๊บมากกว่านะจูมันเป็น special แต่ว่า touch อะเออผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่ะ แล้วก็ต้องใส่ through passing ด้วย ใส่พวกมัน through passing pinpoint ไม่ต้องใส่ก็ได้ ผมว่าขาดแค่ through passing เนี่ยสำหรับจูดเบลลิงแฮมก็สุดโหดนะ จริง ๆ แต่ว่าถามว่าคุ้มกับราคาไหมเป็นผมผมขอเลือกโจ๊บอะเออจูดผมมีหลายตัวแล้วไปจูดแน่นอนต้องอยู่บนหัวโจ๊บแต่ว่าผมชอบโจ๊บมากกว่านะ โอเค ต่อไปก็พวกตัวแลกฟรีแพ็คแถมๆมานิดนึงอะเออมันใช้เหรียญห้าดาวตัวแรกมาเป็นบูโน่เฮนริเก้เหรอ ฟอร์ม unwavering box to box ดูค่าพลังก็รู้เลยว่าเป็น box to box ที่ค่าพลังเกมรับโอเค ค่าพลังเกมรุกก็ค่อนข้างที่จะพอมีแต่ว่าวิ่งแค่นี้ physical contact ดีส่วน skill มีแค่นี้แล้วก็เพิ่มไม่ได้ด้วยสำหรับ บูโน่เฮลิเก้ตัวนี้ผมอาจจะให้สะสมก็ได้นะ แต่ว่าจะให้เฉยๆไว้หน่อยละกันให้พวกค่าพลังเกมรับกับเกมรุกมันหน่อยแล้วก็มันแข็งนี้แต่ว่ามันใช้ไม่ได้หรอกเฉยๆนะไปเฉยๆตัวสุดท้ายเลย ตัวต่อไปเป็นโกเหรอ Offensive Goalkeeper มันชื่ออะไรชวาริคาโดเหรอ form Unwavering ด้วยนะ Offensive Goalkeeper ค่าพลังโกก็เอาจริงก็ดูน้อยอยู่อ่ะ การ์ด Player of the Week ที่มานี่มันไม่ใช่พื้นเขียวนะ มันน่าจะ bug แหละแอปอะ Player of the Week พื้นเขียวพวกตัวอื่นนะคะ โอ อาร์ เก้าสิบหก ดูเก่งกว่านี้เยอะ jump เจ็ดสิบแปด โอเค แล้วก็มี low punt อยู่ด้วยนะตัวเนี้ย แต่ก็ไม่แน่นะค่าพลังแค่เนี้ย อาจจะเซฟกระจุยก็ได้นะ ไอ้พวกแพ็คแบบเนี้ยมันชอบจะมีเพชรในตมอยู่นะโกอ่ะเออแต่ว่าผมให้เฉยๆเหมือนกันนะตัวนี้แต่ว่าก็ต้องลองอ่ะโกอ่ะไปเฉยๆอีกตัวแต่ว่าผมให้อยู่ตัวนี้เลยข้างหลังเควนติน โอเค ตัวต่อไปมาเป็นพวกลีกตุรกีบ้างแล้วเป็นฟรานโคฟสกี้เหรอ เออ speed เก้าสิบสี่ action เก้าสิบสอง ดี stamina เก้าสิบสอง โอเคนะสำหรับ Offensive Wing Back ค่าพลังเกมรับแค่นี้พอแล้วแต่ว่าเปิดดีนะ lob pass แปดสิบห้า dribbling แปดสิบ ball control เจ็ดสิบเก้ายิงเลี้ยงแค่นี้สำหรับแบ็กอะเออแค่แปดสิบอะก็พอแล้ว แต่ว่าเปิดดีด้วยวิ่งไวด้วยค่าพลังเกมรับมีด้วย แต่ว่าไม่แข็งส่วน skill มี pinpoint ไม่มี through ไม่เป็นไร มี skill เกมรับ Fighting Spirit Interception Man Marking แล้วก็เป็น Offensive Wing Back ที่ยิงคมเลยนะ พูดแล้วอาจจะดูแปลกๆ แต่ว่าตัวเนี้ยวิ่งไวครับพลังเกมรับโอเค เลี้ยงบอลได้ เปิดได้ skill เปิดมี skill เกมรับมี ผมให้ใช้งานได้นะเว้ยฟานโคฟสกี้ตัวเนี้ยแต่ก็กาลาตาสลายอะเนาะมันก็ไม่ได้เป็นทีมที่มันอ่อนอะไรขนาดนั้น โอ อาร์ เก้าสิบเจ็ด แต่ค่าพลังข้างในดูค่อนข้างที่จะโอเคนะ ตัวเนี้ยเป็นหน้าตัวหน้าแรกอีกตัวเหมือนกันนะ ใครสายสะสมทำ full team ใช้งานได้นะฟานโคฟสกี้ตัวนี้ไปอีกตัวเลยอยู่ข้างหลังทิมเบอร์ ตัวต่อไปมันชื่อว่าอะไรโจสิบเบกาโลอ่านผิดก็ขออภัยนะ แต่น่าจะใช่แหละ Creative Playmaker form standard ตัวนี้ผมดูค่าพลังแล้ว โคตรเก่ง speed แปดสิบเก้า action เก้าสิบเอ็ด balance เก้าสิบ stamina แปดสิบสี่ kicking power แปดสิบหก offensive awareness แปดสิบ ball control เก้าสิบเอ็ด dribbling เก้าสิบ tight possession แปดสิบเก้า low pass แปดสิบห้า lob pass เจ็ดสิบแปด ยิงถึง แปดสิบเอ็ด finishing แปดสิบเอ็ด วิ่งไว เลี้ยงบอลดี ส่งดี ยิงคม เป็น creative form standard ส่วน skill double touch ตอนเล่น curler ใน shooting คือมันขาดอย่างเดียวอ่ะ มันขาด through passing เว้ยตัวเนี้ย ดูดิ skill ค่อนข้างที่จะครบเครื่องอ่ะ มี sole control cut behind turn มี super sub ค่าพลังค่อนข้างที่จะสุดโหดเลยแหละ ถ้ามี through passing ตัวเนี้ยผมอาจจะให้สุดโหดเลยนะ แต่ว่ามันไม่มี through passing อ่ะ เออ แต่ว่าตัวเนี้ยผมแลกนะ ผมน่าจะแลกตัวนี้แหละ เสียดายจริงไม่มี through passing ผมให้ใช้งานได้นะ เก่งนะตัวเนี้ยไปเบกาโล ผมให้เป็นตัวแรกของใช้งานได้เลยอะแล้วก็ตัวสุดท้ายฟิลิปคอสติก form standard cross specialist form standard ก็จริงแต่ดู speed เก้าสิบ accel แปดสิบหก แค่ cross specialist แค่นี้พอ แล้วก็แข็งอ่ะ แข็ง แปดสิบ อ่ะ stamina เก้าสิบ เลี้ยง ball control อะไรพวกเนี้ย ball control แปดสิบห้า dribbling แปดสิบหก stamina แปดสิบ พอแล้วสำหรับ cross specialist มันไม่ได้เป็นตำแหน่งที่จะต้องเลี้ยงอะไรเยอะแยะขนาดนั้น Low pass เก้าสิบเอ็ดแต่ว่าเครื่องหมายการค้าฟิลิปคอสติกเปิดเข้าหัวคมๆ ผมจะบอกให้นะโรเบโตคาร์ลอสเอก crossing ที่ว่าแน่แล้วเจอคอสติกเข้าไปยังร้องไห้อะคนเล่นเขารู้กันเล่นมานานแล้วอะฟิลิปคอสติกอะเปิดคมๆ โค้ง แปดสิบแปดอะอืมก็ไปกับ lob pass ก็เปิดโค้งๆ แน่ๆ ส่วน skill ก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องขาดแค่ double touch แหละแต่ว่าคอสติกไม่มี double touch แต่ว่า cross specialist มันอยู่ตำแหน่งที่รอเปิดอย่างเดียวไม่ต้องเลี้ยงกินตัวอะไรขนาดนั้นนะ มีทั้ง through passing pinpoint long range shooting เอาจริงร่างนี้ยิงคมนะปกติคอสติกจะไม่ใช่ตัวที่ยิงคมเท่าไหร่นะ มี dipping shot knuckle shot แต่ก็ซ้ายจ๋าๆเลยสำหรับคอสติกผมให้สุดโหดอีกตัวเหมือนกันนะ เก่งจริงๆฟิลิปคอสติกอะผมรับประกันเลยเก่งทุกตัว ก็สำหรับใครจะเปิดคมๆ ก็ไปอยู่ข้างหลังจูดเบลลิงแฮมเลยเป็นตัวที่ สองเลยนะ โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการจัดอันดับนักเตะเหรียญนักบอลแลกฟรีสำหรับรอบนี้เอาจริงดูดิ พวกแพ็คข้างๆที่คนชอบมองข้ามอะตัวเก่งๆ มันค่อนข้างที่จะโอเคมากกว่าไอตัวหลักๆ ชื่อดังๆที่เรารู้จักกันอีกนะ ส่วนตัวผมอาจจะแลกคอสติกกับไอเบกาโลนะไอโจซิเบกาโลใช้งานได้ตัวแรกเนี่ย ค่อนข้างที่จะน่าสนใจจริงๆ พวกตัวพวกนี้ค่อนข้างที่จะเก่งอ่ะแต่คนก็ไม่ค่อยชอบมองมาดูกันอ่ะค่าพลังไส้ในอ่ะดูกันแต่ โอ วี อาร์ เนาะก็เหมือนเดิมมันทุกคนที่ผมจะอันดับไปอ่ะไม่ต้องเชื่อนะ เปิดได้ตัวไหนอ่ะก็ไปลองเล่นกันเองดูก่อน เพราะว่าแต่ละคนอ่ะมันก็มีนักเตะเล่นเข้ามือไงเล่นไม่เข้ามือยังไงก็ไม่เหมือนกันนะโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับวันนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ